สวัสดีครับ เป็นที่ทราบกันแล้วว่าปัจจุบันมะเร็ง ยังเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทย ซึ่งมะเร็งกระดูก กระดูกสันหลัง และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันก็เป็นหนึ่งในนั้น มะเร็งกระดูกมีทั้งมะเร็งที่เกิดขึ้นกับกระดูกเอง หรือแพร่กระจายมาที่กระดูกจากมะเร็งของอวัยวะอื่น ประกอบกับปัจจุบันนี้เทคโนโลยีและวิวัฒนาการ ในการรักษามะเร็งของอวัยวะอื่นนั้นพัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ซึ่งก็ทำให้โอกาสที่จะพบมะเร็งกระจายมาที่กระดูกก็มากขึ้นด้วย ส่งผลให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีอาการปวดกระดูกหัก มีการกดทับต่อระบบประสาท ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีความทุกข์ทรมานและทุพพลภาพได้ ศูนย์ความเป็นเลิศ เนื้องอกกระดูก กระดูกสันหลัง และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ จึงได้ จัดตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือของทีมสหสาขาวิชาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญในการวินิจฉัย การรักษา และการฟื้นฟูสภาพ เรามีความพร้อมในการรักษาผู้ป่วยแบบองค์รวม และพร้อมตอบสนองนโยบายมะเร็งรักษาทุกที่ เพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งสามารถที่จะ ได้รับการรักษาที่ได้มาตรฐานอย่างรวดเร็ว เพื่อ ผลการรักษาที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทางศูนย์เรามีความพร้อมในการรักษามะเร็งกระดูกที่ซับซ้อน โดยทางทีมแพทย์เรามีความเชี่ยวชาญในทางการรักษา โดยการใช้ ความรู้และเทคโนโลยีอันทันสมัยจากทางต่างประเทศ ทางทีมเรามีทางผลงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนานาชาติ อย่างเช่นการใช้ไนโตรเจนเหลวนำมาฆ่าเซลล์มะเร็ง ซึ่งผลการรักษาของเราเป็นที่น่าพอใจ นอกจากนั้นเรายังมีการใช้กระดูกที่ได้รับการบริจาคจากคนไข้ ซึ่งเรามีธนาคารกระดูกที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไว้รองรับการรักษาการผ่าตัดที่ซับซ้อนในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ
อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่ามะเร็งกระดูกและมะเร็งที่แพร่กระจายมาที่กระดูกนั้นในปัจจุบันพบได้มากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตนะคะ ซึ่งการรักษานอกจากการให้ยาเคมีบำบัดและการฉายแสงนั้น การผ่าตัดก็เป็นกระบวนการหนึ่งในวิธีการรักษาเพื่อกำจัดมะเร็งออกให้หมดนะคะ เพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิต ลดโอกาสการเป็นซ้ำ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วย การใช้อุปกรณ์หรือวัสดุมาทดแทนกระดูกที่ถูกทำลายจากมะเร็งไปนั้น วิธีที่รับการนิยมในปัจจุบันก็คือการใช้ข้อเทียมและโลหะทดแทนกระดูก ซึ่งข้อดีก็คือผู้ป่วยสามารถขยับข้อได้เร็ว สามารถเดินลงน้ำหนักได้เร็ว สามารถกลับไปใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติได้เร็ว และสามารถที่จะขยับแขนและสามารถเดินได้ด้วยขาตัวเองอีกครั้ง ซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตผู้ป่วยดีขึ้นนะคะ แต่ในปัจจุบันนั้นข้อเทียมและโลหะทดแทนกระดูกยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งทางศูนย์ความเป็นเลิศกระดูก กระดูกสันหลังและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้เล็งเห็นถึงปัญหาของค่าใช้จ่ายณจุดๆนี้นะคะ เราจึงได้จัดตั้งกองทุนข้อเทียมเพื่อผู้ป่วยมะเร็งขึ้นมา เพื่อช่วยลดและแบ่งเบาภาระในค่าใช้จ่ายส่วนนี้ ทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาที่ได้มาตรฐาน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และผลการรักษาที่ดี
ครับสำหรับผู้ป่วยมะเร็งและเนื้องอกของกระดูกสันหลังทางศูนย์ความเป็นเลิศของเราก็สามารถที่จะทำการรักษาด้วยการผ่าตัดที่ยุ่งยากและซับซ้อนที่สุด ก็คือการเอากระดูกสันหลังและเนื้องอกออกด้วยทั้งหมด หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า total en bloc spondylectomy โดยจุดประสงค์ของการรักษานี้เพื่อให้ลดอัตราการเป็นซ้ำของเนื้องอกและมะเร็งของกระดูกสันหลังที่บริเวณที่เราผ่าตัดไปทำให้คุณภาพชีวิตผู้ป่วยดีขึ้น และก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้นได้ครับ